ณ หมู่บ้านเล็กๆ แสนสงบในจังหวัดบุรีรัมย์ มีเด็กชายชื่อแก้ว และเพื่อนสนิทชื่อต้น ทั้งสองเติบโตมาในครอบครัวธรรมดา แก้วมีพ่อที่ทำงานหนัก รับราชการมาทั้งชีวิต สอนให้แก้วตั้งใจเรียน จบมาจะได้มีงานดีๆทำ มีเงินเดือนมั่นคง นั่นคือสิ่งที่พ่อของแก้วเชื่อมาตลอด ส่วนต้นมีพ่อที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำเล็กๆ พ่อของต้นไม่ได้เรียนสูงนัก แต่ชอบเล่าเรื่องราวการทำมาค้าขาย และมักจะสอนต้นด้วยคำถามแปลกๆ เช่น อะไรที่ทำให้คนอยากควักเงินจ่ายให้เรา หรือทำยังไงให้เงินที่ได้มางอกเงยได้อีก เมื่อแก้วและต้นเติบโตขึ้น แก้วตั้งใจเรียนอย่างหนัก สอบเข้ามหาวิทยาลัยรัฐบาลชื่อดังได้ตามที่พ่อหวัง หลังเรียนจบก็ได้ทำงานในหน่วยงานราชการตามที่ตั้งใจไว้ ชีวิตของแก้วดูเหมือนจะมั่นคง มีเงินเดือนสม่ำเสมอ แต่ทุกสิ้นเดือนเงินก็มักจะหมดไปกับผ่อนรถ ผ่อนบ้าน และค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆ แก้วรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่ในวงกลม ทำงานเท่าไหร่ก็เหมือนไม่เคยมีเงินเหลือเก็บมากนัก ส่วนต้นหลังจากเรียนจบชั้นมัธยมปลาย ก็ไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัย แต่มาช่วยพ่อทำงานที่ร้านขายของชำ ต้นขยัน สังเกต และเรียนรู้จากพ่อทุกอย่าง นอกจากนี้ ต้นยังชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการทำธุรกิจและการลงทุน เขามักจะนำความรู้ที่ได้มาลองปรับใช้กับร้านของพ่อบ้าง เช่น จัดร้านใหม่ให้น่าสนใจ หาสินค้าใหม่ๆที่ลูกค้าต้องการมาขาย และเริ่มเก็บเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนเล็กๆน้อยๆ ในสิ่งที่เขาศึกษามา หลายปีผ่านไป แก้วยังคงทำงานประจำ เลื่อนตำแหน่งไปบ้าง เงินเดือนเพิ่มขึ้น แต่ภาระค่าใช้จ่ายก็เพิ่มตาม แก้วเริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับชีวิตที่ต้องตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้านดึกดื่น วนลูปอยู่เช่นนี้ แก้วมองไปที่เพื่อนๆหลายคนที่เริ่มมีธุรกิจส่วนตัว เริ่มมีทรัพย์สินที่สร้างรายได้ ก็อดที่จะเปรียบเทียบกับตัวเองไม่ได้ วันหนึ่ง แก้วได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมบ้านที่บุรีรัมย์และได้เจอกับต้นอีกครั้ง แก้วแปลกใจมากที่เห็นต้นดูมีความสุข สบายใจ และมีชีวิตที่ดูอิสระกว่าเมื่อก่อนมาก ร้านขายของชำของพ่อต้นขยายใหญ่ขึ้น มีสาขาเพิ่ม และต้นยังได้ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เล็กๆ ให้คนเช่าอีกด้วย แก้วอดสงสัยไม่ได้จึงถามต้นว่า ทำไมชีวิตแกถึงดูดีขึ้นมากขนาดนี้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ต้นยิ้มและเล่าให้แก้วฟังถึงสิ่งที่พ่อของเขาสอนมาตลอด พ่อไม่ได้สอนให้ทำงานหนักเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว แต่สอนให้รู้จักวิธีให้เงินทำงานแทนเรา พ่อสอนว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่มีรายได้ แต่คือมีสินทรัพย์ที่สร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง สินทรัพย์เหล่านั้นอาจเป็นธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนอื่นๆ ต้นเล่าว่าในช่วงแรกๆเขาก็เคยลองผิดลองถูก ลงทุนไปบ้างก็ขาดทุน แต่เขาก็ไม่ท้อถอย เรียนรู้จากความผิดพลาด และพยายามหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ พ่อของต้นยังสอนให้รู้จักควบคุมหนี้สิน ไม่สร้างหนี้ที่ไม่จำเป็น และให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ มากกว่าแค่ได้รับค่าจ้างสูงๆในช่วงเริ่มต้นของการทำธุรกิจ แก้วฟังเรื่องราวของต้นด้วยความสนใจ เขาเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่พ่อของเขาสอนมาตลอดนั้น อาจไม่ใช่หนทางเดียวสู่ความสุขและความมั่นคงทางการเงิน แก้วเริ่มมองย้อนกลับไปที่ชีวิตของตัวเอง เขาทำงานหนักมาตลอด แต่ไม่เคยได้เรียนรู้วิธีบริหารจัดการเงินอย่างจริงจัง ไม่เคยคิดที่จะสร้างสินทรัพย์ของตัวเอง วันนั้นเอง แก้วตัดสินใจที่จะเริ่มต้นศึกษาเรื่องการเงินและการลงทุนอย่างจริงจัง แม้จะอายุมากแล้วและมีภาระมากมาย แต่แก้วก็เชื่อว่ามันยังไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง เขาเริ่มอ่านหนังสือ หาความรู้จากผู้มีประสบการณ์ และลองเริ่มต้นลงทุนเล็กๆ น้อยๆ แม้จะมีความกลัวและความไม่แน่นอนอยู่บ้าง แต่แก้วก็จำคำพูดของพ่อต้นได้ว่า ความกลัวเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเราไม่กล้าที่จะลอง เราก็จะไม่มีวันเติบโต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การมีชีวิตที่ดีและมั่นคงทางการเงิน ไม่ได้อยู่ที่การเรียนสูงๆ หรือการมีงานที่มั่นคงเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเงิน การรู้จักสร้างสินทรัพย์ และการกล้าที่จะเรียนรู้และปรับตัว เพื่อให้เราสามารถหลุดพ้นจากวงจรของการทำงานเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว และมีอิสระทางการเงินที่แท้จริงได้ในที่สุด